ความวัวยังไม่ทันหายเรื่องปราสาทตาควายก็เช่นกัน หลังจากที่ทางการไทยล้อมรั้วที่ปราสาทตาเมือนธมไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เรื่องปราสาทตาควายดูเหมือนว่าไทยจะเข้าพื้นที่ได้ไม่มากนัก ขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวที่ปราสาทตาควาย แต่เป็นความเคลื่อนไหวของกัมพูชา รายงานล่าสุดบอกว่าทหารกัมพูชาได้ครองพื้นที่ปราสาทตาควายได้ตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน ก่อนจะถึงเวลาหยุดยิง โดยทหารไทยครอบครองได้เพียงพื้นที่ส่วนล่างตัวปราสาท บริเวณทางขึ้น และอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยเท่านั้น ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการเดิมเท่านั้น ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่กองทัพบกได้ประกาศไปในก่อนหน้านี้ และยังมีการพบข้อมูลในเชิงลึกอีกว่า สาเหตุที่ทหารกัมพูชาเงียบไป เพราะทหารกัมพูชานั้นอยู่ระหว่างระดมทหารขนลำเลียงอาวุธขึ้นมาไว้บนพื้นที่ปราสาทตาควาย ฝั่งกัมพูชาจำนวนมาก และพบว่าทหารกัมพูชากำลังจะล้อมรั้วที่ปราสาทตาควายเช่นกัน หลังจากเห็นว่าไทยล้อมรั้วที่ปราสาทตาเมือนธมแล้ว งานนี้แข่งกันล้อมรั้วทั้งสองปราสาท